ที่รักครับถ้าใครพูดว่าที่รักก็จะพูดไม่เพอนะครับ ไอ้โดนปิดกั้นแล้วมั้งเนี่ยดู โอ้ยกอเลียสโอ้โห โอ้โห J56 ตัวอะไรน้องว่ามา พิมพ์ได้ป่ะตัวอะไร พิมพ์ได้ไหมบ้านเล่นตัวอะไรอ่ะ พิมพ์ไม่ได้เหรอจะสร้างห้องใหม่ J56 J56 มา J56 ขออนุญาตขนลุกไม่ต้องขนลุกค่ะที่รัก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  ไอเด็ดเล่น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 กับเป็นม่วงนี่ก่อน ที่รักที่รักฟ้าใสอะฟ้าใสอะฟ้าใสเป็นที่รักพี่นะครับ แฟนอันนี้เป็นแฟนพี่อีกคนหนึ่งนะครับน้องฟ้าใสอะ เออ ฟ้าใสเป็นแฟนพี่อีกตัวหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ โอ้ยเกาหลีอยากเจอมานานแล้วฟอร์เรนพี่โห เอ็งอย่างงอมนะไม่เอ็งเล่นฟอร์เรนเอ็งอย่างงอมนะทุกคนครับอย่างงอมนะครับถ้าพี่ตบฟอร์เรนอะไรอย่างเงี้ยห้ามงอมนะครับเบอร์ เบอร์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  ห้ามงอมนะครับถ้าพี่ตบฟอร์เรนอ่ะเจ้าชูจังรับวอลเลยรับครับ add ไลน์หน้าโปรไฟล์มาเลยครับรับทุกช่องทางครับ add ไลน์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยครับ add ไลน์จองห้องมาได้เลยครับรับช่องทางอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย add ไลน์หน้าโปรไฟล์ครับ มีแฟนกี่คนคะก็มีฟ้าคนเดียวแหละตอนเนี้ย ใครไม่ก็มีฟ้าคนเดียวแหละ เออก็มีน้องกอย่าคนนึงแล้วก็ฟ้าอีกคนนึงนี่แหละเออให้พี่มีกี่คนอ่ะ พี่ก็มีแค่ใจเดียว โดน2-0กดออกขำ เอ๊ะโดน2-0ออกขำเลย ตัวไหนวะยังไม่ได้แพ้เลย อ่ะใครอยากเล่น1-1 add ไลน์นะโปรไฟล์มาได้เลยครับจองห้อง20ครับ จองห้อง20ครับ มีอะไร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  เอาปะ หายาเจอหน่อยไหมครับเจอได้หมดครับต้อง add ไลน์จองห้องนะครับ add ไลน์จองห้องนะครับคิดว่าชนะอาดูอินพี่ได้ก็มาครับเอามาเลยครับ เออ ถ้าคิดว่าชนะอาดูอินพี่ได้เอามาเลยครับอยากแพ้เว้ยอยากแพ้จังเลยอ่ะ เอา อยากแพ้จังเลยอ่ะ เอา อยากแพ้จังเลยอ่ะ เอา อยากแพ้จังเลยอ่ะ อยากแพ้จังเลยอ่ะ เชิงเหรอกอเลียสเชิงเหรอ ทำเชิงเหรอกอเลียสเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ซวย อย่างนี้ซวยอย่างนี้ซวย เชิงเหรอกอเลียสฮะ เชิงเหรอเอ้ยแล้วมันคลิปมันไม่ได้ตีอะไรวะเฮ้ยคลิปมันไม่ได้ตีอะไรพี่วะเนี่ยโอ้ยคลิปมึงไม่ได้ตีพี่ทำไมเนี่ยเฮ้ยคลิปมันไม่ได้ตีทำไม โอ้เสียระบบเลยไม่เสียระบบเลยเว้ยเสียระบบเลยเสียระบบเลยไอ้ฟอร์เรนหนีไหมอะ เอาฟอร์เรนหนีไหมอะ เฮ้ยนี่อย่าหนีดิเอออย่าหนีดิโหคลิปมันไล่ตีพี่เว้ยโอ้โหคลิปอย่างคอกอะไม่เสียระบบเว้ยมันเสียระบบเว้ยคนดูเออ ไม่มันเสียระบบคลิปมาไล่ตีพี่ทำเพื่อ พี่ไม่ได้อยากต้องการตีคลิปเว้ยเออ อะไรของเขาวะน่ะ เออ อะไรของเขาวะน่ะ เออ ไปเข้าอะไรมาวะอ๋อฟิกเกอร์ เอาเขาไป3โอ้สวยเว้ยสวยเว้ยช็อตนี้สวยเว้ย ตอนนี้สวยเว้ย ห้าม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 ถอยถอยถอยเดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวย อ่ะใคร11 add ไลน์นะจองห้องหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับจองห้อง20นะครับไม่มีกฎไม่มีกติกาเล่นได้ทุกตัวครับก็เนี่ยเดี๋ยวพี่ตบกอเลียสแต่กอเลียสก็งอมอีก ไม่เจอใครเจอพี่งอมทุกตัวเว้ย ไอ้นี่มันเป็นราชานักตบข้อของจริงเว้ย เออมันเป็นราชานักตบข้อของจริงเว้ย เออ โอ้มันเก็บ ulti ไว้โอ้โหเกือบซวยเลย เราต้องเล่นแบบหมาหยอกไก่นะครับเราต้องเล่นแบบหยอกไก่นะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่กล้าเล่นกับเราครับคนดูอ่ะ เออ คนดูเขาจะไม่กล้าเล่นกับเราครับเราต้องเล่นแบบ วิธีการหยอกนะครับ เออ แพ้ห้ามงอมครับแพ้ห้ามงอม แพ้ห้ามงอม แพ้ห้ามงอมนะครับ แพ้ห้ามงอมนะกอลงกอเลียสอะอะไรอะเละโอ้กอเลียสกอคอก กอเลียสหรือกอคอกวะเนี่ย เออ ไม่กอเลียสหรือกอคอกครับ ถามจริงเฮ้ย อะไรเนี่ยน้องไม่กอเลียสทำไมพี่ตบนิ่มจังวะ ทุกคน ฟอร์มไม่เป็นเลยไม่ถ้าเป็นมาเลยเองเลยครับถ้าเป็นมาเองเลยครับถ้าเล่นเป็นแอร์ไลน์จองห้องมาเองเลยครับเออถ้าคิดว่าเก่งอ่ะ เออหมาหยอกไก่ก็ลอกหยอก เออถ้าคิดว่าเก่งมาเลยครับต้องการคนเก่งครับที่ฟอร์เรนเก่งๆอ่ะเออไม่ต้องการคนเก่งครับ ต้องการคนเก่งครับไม่ต้องการคนเก่งครับไม่ ได้ต้องการแบบ คีแอส ไม่ต้องการแบบคีแอส ไม่ต้องการแบบพวกแอสอ่ะ เออไม่ต้องแอสนะครับ เออไม่ต้องแอสนะ เออไม่ต้องแอสนะไม่ต้องแอสนะอะไรอ่ะฟอร์เรนโอ้อันใด <laughs> อันใด อันไหนอยาก ออกอะไรคะ ฮ่า เสียงกับ อะไรครับอ่านไม่ทัน รอเล่นรอเลทหน่อยลูกพี่ไม่รอครับ รอทำไม ใช่คนที่เคยเล่นกับแบทวีไหมครับใช่ครับเล่นแบทแมนครับเป็นราชาแบทแมนนะครับเมื่อก่อนพี่เป็นราชาแบทแมนนะครับนักตบข้อครับ เป็นมหาตพีตบข้อครับพี่มหาตบข้อครับเอ้ยป้อมแตก เออชัวร์ไปว่าเลดก็เล่นได้ค่ะอะไรค่ะแพ้ค่ะก่อนลงกันเลียสอดีตกอนเลียสตบให้ดูแล้วค่ะเออพี่อะลังดูอยู่ยาวจำได้ใช่ครับชื่อนั่นแหละครับ เออแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นรักลุงตู่ตลอด